แม่น
นะครับ
สูตรก็คือสูตร
สูตรก็คือสูตรแนวทางก็คือแนวทาง
อ่ามันพลาดก็คือพลาด
นะครับ
มันจะเข้ากันบ่งวนเนี่ยเบิ่ง
งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับให้พี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเอา
แม่น เอา ผมในชุดเดียว
บน
บนชุดเดียว
ตัวใด
เด่นเก้า
เด่นเก้าเนาะ
แม่น
วิ่งเก้าก็เก้าตี
วิ่งเก้า
เอาพี่น้องวิ่งเก้าเด้อ
มันไปบุญเด้เห็นเด้
มันก็คือมาไปครับไปแน่เถอะนี่เก้านี่บ่บ่ทิ้งอีกบ่
บ่เก่ากำลังมาแฮง
ฮะ
ถิ่มไว้แปดกับเก่าอ่ะถิ่มไว้เลย
ทิ้งบ่ได้แล้วเตี๋ย
แม่น่ะอาจารย์ในกระซังกับถิ่มแปลเก่าไม่ได้กินเด้อบ่ต่อไปเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ หลังจาก รัฐบาลประกาศผลรางวัล เมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
มือนี้สิมาถาม แล้วก็สิเอาแนวทางไปพร้อมของ วันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนี่ มีคนถือน้ำหรอครับสามตัวที่พ่อให้ไปแปดพ่อให้แปดสี่เก้าเด้
อืมบ่ แม่น
ถ้าตัดเลนก็ แปดสี่แปดเก้าสี่เก้า นะครับก็ตัดให้อยู่ในอยู่ในคลิปอ่ะ
แม่นมันตัดให้อยู่
ครับ
แต่ผู้ใดก็สิซื้อซ้ำบ่บ่ฮู้เพิ่นเนาะ
เอา
บ่ฮู้เลย
ก็ให้บนหางเดียวแค่นั้นได้ล่ะ
แม่นให้หางเดียวอยู่ลางคนเพิ่นก็ได้สนใจแต่เลขล่างมากกว่า
แต่สนใจตั้งแรก ล่างเตี๋ย
เพิ่นโทรมานี่สนใจแต่เลขล่างเท่านั้น
อ๋อ
บ่สนใจเลขบนนะ
ครับ ก็สิมีผมว่าน่ะ เอฟ ซี เพิ่นติดตามเพิ่นก็สิคงจะถือน้ำอยู่หรอกเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าพ่อไสวให้แค่เม็ดเดียวตัวเดียว
แม่น
ก็คือ แปดสี่เก้า
แม่น
ตัดเลนก็คือแปดสี่แปดเก้า สี่เก้าแค่นั้น น่าจะมีคน ถือนำอยู่เนาะ
แม่นอะรู้ถือ
นะครับ แต่ว่า เพิ่นไปให้น้ำหนักไปที่ล่างเนาะ
แม่น
นะครับพอไสวให้หนักที่ล่างแต่ว่ามื้อนี้สิได้ เป็นตัวใดไปเนาะสำหรับมื้อนี้จะให้เป็นตัวใดแน่ครับผมทั้ง สิให้ทั้งบนทั้งล่างแล้วบอกมื้อนี้
แม่นแต่ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าแต่เลขเด่นล่างไปก่อน
เด่นเด่นบนเด่นล่าง
แม่นเด่นบนเด่นล่าง
ครับ บนล่างอ่ะ เอฟ ซี เด้อ เอาเบอร์โทรได้เป็นจังไดให้เพิ่น
บ่ทันให้เราเรือทนบ่ถึงเนาะ
บ่ทันให้เด้อเตี่ย
เออมันเออจันโอ้ย เอาบ่ถึงบ่สิโทรมาได้อีก เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิถึงบ่ถึงเนาะ
<laughs> ครับจักสิฮู้จะออกตัวใดเนาะ
แม่นแต่ว่าให้มันเน้นเน้นๆดีก่อนเบิ่งงวดดีเบิ่งก่อน
ครับ อืม
ได้มาตัวใดก็คือจังลอยๆเนาะ
นั่น อ่า
เมื่อก็ได้มาสองสิมันบ่เข้ากับสเปคเลย
กงวดนี้ก็ถือว่าเขาได้เลขหาเนาะ
แม่น
ครับหาบนหาล่าง
ส่งมาหาแหมหามัน ส่งก็คิดว่าสิออกหาเจ็ดมากกว่าเลขล่างอ่ะ
มา ครับ
แม่นบ่ที่เน้นไปที่หาเจ็ดต่อไปมือมือเมื่อน่ะ กับหาหนึ่งเท่านั้น
เสียออกแต่เกียรติเก่าเก่าเจ็ดจุดเนาะ
โอ้มันไกลผลมามันห่างคนละสามร้อยโยชน์ เอฟ ซี เอ้ย เขาว่า
เอาขอโทษขออภัยอะไรนะครับพี่น้องเด้อจังไดก็เป็นแนวทางเนาะ
เอาเฮ็ดจังได แม่น
นะครับ
สูตรก็คือสูตร
สูตรก็คือสูตรแนวทางก็คือแนวทาง
ถ้ามันพลาดก็คือพลาด
นะครับ
มันจะเข้ากันบ่งวนเนี่ยเบิ่ง
งวดนี้ที่เป็นยังไงนะครับให้พี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเอา
แม่น เอา ผมใส่ชุดเดียว
บน
บนชุดเดียว
ตัวใดครับ
หาสี่ขาเก้าสี่ตัวเดียว เด่นมาที่เก้า
ห้า
เก้าสี่
ห้าเก้าสี่
แม่น
ห้าเก้าสี่เด้อบนนะครับนี่
เดินไปที่เก้า เดินเก้า
เด่นเก้าเนาะ
แม่น
วิ่งเก้าก็เก้าตี
วิ่งเก้า
เอาพี่น้องวิ่งเก้าเด้อ
มันไปบุญเด้เห็นเด้
มันก็คือมาไปครับไปเนี่ยเถอะนี่เก้านี่บ่บ่ทิ้งอีกบ่
บอกเก่ากำลังมาแห้ง
ฮะ
ถิ่มไว้แปดกับเก่าอ่ะถิ่มอะไรเลย
ทิ้งบ่ได้แล้วเตี๋ย
แม่น่ะอาจารย์ในกระซังกับถิ่มแปดเก่าไม่ได้กินเด้อบัดต่อไปเนี่ย มันที่มันที่เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้านี่ถ้าถิ่มสองสามตัวเดียว
ทิ้งไป นะ
ได้มาเลยกับไปกบคู่กัน
อันนี้ก็ห้า ห้าเก้าสี่
หาเก้าสี่
สามตัวนะนะ
แม่น หาเก้าสี่
ห้าเก้าสี่เอาพี่น้องย้ำ
แม่น
ตามตัวเก่าตัวนี้
ตัวสองตัวเขา
เอามาหามันออกหาเก้าแปดแล้วมาหาเก้าสี่อีกเด้
แม่นบ่รู้ละ
ฮะ
มันเป็นตามสูตรเลย
ไปตามสูตรเด้
เออตามสูตรได้เจ็ดก็ได้แปดกับเก้าเนาะ
อืมแต่พ่อสวัยนี่เอาเก้า
เอาเก้า
แต่ว่าได้สูตรนี่ได้สูตรมาได้ ได้เจ็ดแปดเก้า ตัวเก้า
แม่นตัวเขาบอกแปดเก้าแปดเก้าซื้อ
อ๋อแปดเก้า
แปดเก้าซื้อ
แปดเก้า แต่ว่าจะจับให้ห้าสี่เก้าเนาะ
แม่
ห้าสี่เก้าชุดเดียวหางเดียว
เดียว
ห้าสี่เก้าเด้อทุกคน
แต่ถ้าหาฝันดีก็ที่ก็ที่บอกแค่นี้ เลขเลขสามตัวเดียว
ห้าสี่เก้าหรือห้าเก้าสี่ก็เมื่อกี้นี่
หาเก้าสี่
ห้าเก้าสี่
ที่เก้าเนาะบอกเนาะ
เมน
มันก็
เกือบถึงสามตัวเด้
เออก็ขาดหาเรื่องพวกใครใครใครยับหาไปหาไปไปเอาหาเก้าบนเป็นวะ
ครับ ครับ
ไปหาเก้าบนใครไม่กูน่าจะซื้อแปดหาเก้าอีกเนาะวะ
เกือบถึงสามตัวได้เกือบแตกสามตัวที่ของพ่อสวัยเนี่ย
ก็ว่า
แม่นบ่
กี่ตัวป้องแล้ววะ <laughs> มาที่เดียวมาตัวเดียวอ่ะ
แค่แต้มเดียวดีนี่ แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น จะเหลือลางเด้มาขาแห้งขวด
เนาะ
ออกหาเจ็ดใครแน่เว้ยออกหาหนึ่งหาเจ็ดเดี๋ยวโอ้ตัดที เจ็บซีมีความสุขเนาะ
อ๋อเก่ายังหอยอยู่พี่น้องงวดนี้
โอ้ยเก้าเจ็ดแปดเก้านี่จะถิ่มเด้อพี่น้องไอ้งวนงวนนี้ก็ได้
ฮะ
เจ็ดแปดเก้าห้ามถิ่มบ่ได้
อย่าถิ่มบ่
ถิ่มบ่ได้เลย
ถิ่มบ่ได้ งวดนี้จะไหนก็ คิดว่าสิมีเก่าอีกคือเก่า
แม่น
อืม เน้นไปที่ตัวใดครับนี่ หาเก้าสี่
บ่บ่ก็ก็บ่ทันเน้นแหละมันบ่ได้นั่นเด้
บ่ทันได้เน้นเนาะ
แม่น
บ่ทันให้เน้น
แต่แต่ครูไป เตือนสั้นก่อน
จับคู่ให้ ครับ
สามตัวก่อน
สามตัวก่อน
เอาไปเสี่ยงมังกร
เอาไปเสียงมันก่อนเด้อพี่น้อง
พี่น้องไปเสี่ยงมังกรว่าเออมัน
เอา
แม่นบ่ล่ะ
นี่ สามตัวบน พ่อไสว สามตัวบน ให้วิ่งไปที่เก้าเนาะ
แม่น
ให้น้ำหนักไปที่เก้าแต่ให้สูตรได้มากเก้ากับแปด
แม่น
ตัวเก้าอีกคือเก้า
ตัวเขาบ่ไปใส่มาใส่
มันไปใส่มาใส่นะ
เฮ็ดเฮ็ดเก้ากับแปด
เห็ดสูตรได้ไม่ได้เก้ากับแปด
โอ้ยไปจังได๋เนาะบัด
พี่น้องเด้อนี่
คิดหนักคือกันเดี๋ยว
ลองมึงพิเคราะห์พิจารณาเอา สองพฤษภาคมหกเจ็ดพ่อไสวบุรีรัมย์ วิ่งบนนะครับให้เก้า จับคู่ให้ ห้าเก้าสี่ ลองดูลองดูครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน อันนี้ชุดสามตัวบนเนาะวิ่งบน
แม่น แม่น
นะครับ คิดว่าเก้าน่ะสิมาอีกคือเก้า
แม่น
เจ็ดแปดเก้าโอ้ยผมกับมักอยู่แดงวัดนี่ ผมเขียนไว้ซะเนาะเดี๋ยวผมเห็นผมเห็นผมเขียนไว้เนี่ยเด้อเอามันเลี้ยงเลี้ยงเบี่ยงเหรอ
หนักว่า เดี๋ยวเด้อ บ่เจ็ดแปดเก้านี่คือคือเฮ็ดได้บ่ได้ซื่อๆแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามัน
เอาเก้าเจ็ด
เขาบ่ได้จับคู่ให้เด้อันเนี่ย
เอา เอาเก้าเจ็ดแปดซะ
อันแล้วแต่เด้อ
นี่เขียนไว้ต่างหากด้วยนี่เด้อ
อันนี้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเก้าเจ็ดแปดเนาะ
แม่นมัน
เพราะว่าสูตรของพ่อสมัยได้ก็ได้เจ็ดแปดเก้า
เออเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดมันก็แม่นเขาแล้วตัวเดียวนี่แม่
เดี๋ยวผมจะเขียน เดี๋ยวผมจะเขียนกลับไว้ให้นะ
เออมันสิไปจังได๋
อ่าเก้าเจ็ดแปดให้มันออกอยู่ซานี่ละ
มันสิไปใส่มาใส่แม่
เอออย่าให้มันไปใส่มาใส่ตัว ให้มันออกจากตัวเก้านี่ละ
แต่ว่ามีเก้ากับที่ห้าอีแล้วมันบ่ถึกอ่ะเออกันบ่มีแปดกับที่ห้าอีแล้วมันเนี่ย้
อืมอ่า โอ
แม่นบ่ล่ะ
เอาเดี๋ยวมื้อนี้เอา เอาสามตัวบนนี่
เออให้สนใจน่ะสามตัวเนี่ย
เออนี่เนาะ
ที่ได้มาได้ใส่ให้ได้สามตัวเนี่ยมันติดติดไว้
ครับ
ที่ถือเรียกตลอดติดถือตลอด
นี่ติดไปก่อน นี่ นี่แม่นบ่
แม่น
สิไปใส่รอดแม่นบ่นี่
บ่รอดสามตัวเนี่ยบ่รอดแต่แต่
ไปบ่รอดแท้ๆเอาพี่น้อง
แม่น ว่า ตัวดีสามตัวนี้ไปบวกใส่เลย
ไปบ่รอด
เฮ็ดได้ตัวเก่า
หืม
เฮ็ดถูกได้ก็ได้ตัวเก่า
เฮ็ดสูตรใดก็ได้แต่ตัวเก่า
แม่น
โอ้ยเป็นจังได๋น้อยเนาะ
มันจะเป็นตั้งแต่ข่อยมาคิดเฮ็ดงานก็คิดไปโอ้มันจะออกตัวนี้มัน
ครับ
นี่เนาะ
พี่ขอพิจารณาเอานะครับผมเดี๋ยว ใกล้ๆมือจังค่อยมา มาเน้นมาอีกเนาะ
แม่ไหนเอา
จังค่อยมาเน้นให้พี่น้องเพิ่ง
เออไอ้ เอฟ ซี ไปนั่นเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
แต่ ให้เสียงมังกรให้ไปนอนฝันมาอีกก่อน
มันมันสิมีบ่ เสี่ยงตัวเดียวกันเสี่ยงเก้าเนี่ย
นะครับ เสียง
ก็ได้
เสียงเก่าเนี่ยวะตี
เออเมื่อก่อนเสี่ยงหาไหมมีตัวเดียวมีตัวเดียวมันอี หาเอ้ก็ฝันเลยเนี่ยมีตัวเดียวตั้งแต่มีตัวเดียวหาเอ้ย
นี่หาตัวเดียวก็เก่า
หาตัวเดียวคือเก่าเพราะมันแม่นมีตัวเดียวถึงตัวเดียวถึงตัวเดียวจะฟ้องแล้ว
สามสามสามตัวบนก็ให้เอาไปแค่นี้ก่อนเนาะ
แม่น
วิ่งบนคือ ก็คือเก้า
แม่น
ก็เฮ็ดได้ก็คือ เจ็ดแปดเก้า
มันจะแบบเก่า
นะครับเลขเลขหลักมันบ่
มันเรียกหลักมันเนาะ
แต่ก็จับให้ไปเลยนี่จับสามตัวบนรถนี่ จับสามตัวบนรถห้ามมันออกตัวเก้านี่แหละห้ามมันออกอยู่นี่แหละ
อ๋อบ่อยู่แล้วบ่บ่เหลือแล้ว
แม่นบ่ครับ
แม่น
ห้ามมันออกอยู่ เอาเนี่ยเนาะ
<laughs> กลับไปกลับมาหั่นแหละ
ฮะ ห้ามมันออกอยู่เอาเก้าเนี่ยมันบ่พอสบาย
แม่น บ่เห็นบ่ไปใส่แม่นมีแต่เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเอิ้นโอ้ยมันจังได๋